ค่ะ ไปเที่ยวโดนโพด ตูลู ออกมาติล่ะ ออกมา มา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  จอยเบิด มาลูกมา มานอนใต้แคร่พ่อใหญ่เอก นะคะ ตูลูกกลับมาแล้ว ตั้งสติก่อน หลังจากที่หายไปหลายมื้อ หายไปประมาณจะครึ่งเดือนแล้วบ่ เมื่อวานอีหล่าบอกว่าคิดฮอดตูหลูอะค่ะ ตูหลูก็กลับมาค่ะ นี่เป็นความ มหัศจรรย์ใจมากๆ ตูหลูกลับมา กลับมาเอง เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้ก่อน ไปกันค่ะ ถ่าอยู่นี่เด้อ ก็กินแล้วค่ะ สงสัยอาบังเอาให้กินแล้วค่ะ อาหาร สงสัยพอเห็นฮอยอาหารเม็ดที่กินยังบ่หมดอะค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจ ตูรู้กลับมาแล้วนะคะ <sighs> ขนลุกเลย ป้านางขนลุกนะคะ ที่ว่าพ่ออุ๋งอิ๋งบอกว่าคิดฮอดตูลูก็กลับมานะคะ บริวารของสัตว์เลี้ยงอะ ของอิหล้านะคะ กลับมา ตามคำที่อิหล้าน้อยจ่มคิดฮอดตู๋หลูนะคะ ขนลุกนี่บ่ได้หนาวเด้อค่ะ พอนึกถึงว่า มัน มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ นะก็เลย เออ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะค่ะ นะคะ แต่ว่าบักโด่นี่ติ <laughs> จะเอาจั่งใด <laughs> นอนแนมทางเด็กมันอยู่เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนสายสาย กินข้าวจั่งใดก็บ่แซ่บอยู่แล้วค่ะ มา ออกกล้อง นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ นี่เป็น เป็นเรื่องจริงนะคะ จากหมาจากแมวของอิหล้าแต่ละตัว มันเป็นตาเบิ่งเลยค่ะ แล้วพอบอกออกกล้องเห็นบ่ เห็นบ่ เมื่อกี้นั่งเฉยอยู่แม่นบ่คะ พอป้านางบอกว่าออกกล้อง อะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นสิเอามือมาอันนี้ฮะ อัน เดี๋ยวถ้าเบิ่ง มา ออกกล้องแล้วเฮ็ดจั่งใด นั่น เห็นบ่คะ คือบ่ต้องเว้าอิหยัง คือเขาเว้าภาษาคนรู้เรื่องล่ะ รู้จักภาษาคน เราเว้าอิหยังรู้เบิดแล้วล่ะ ถ้าขนาดนี้นะคะ ไม่ บ่ต้องเว้าหลายเลยค่ะ พูดครั้งเดียวว่า อะ โด่ ออกกล้อง หันกล้องไปทางเพิ่น เพิ่นหันมาเห็นเราเพิ่นก็นอนลงแล้วก็เป็นท่าแบบนี้ประจำนะคะ ที่เราเห็นนะคะ นี่แหละค่ะ อืม พอ ไปแล้วเด้อ ไป เดี๋ยวถ้าป้านางหนี เพิ่นสิยกหัวพ่อวอขึ้นเด้ค่ะ นะคะ เสียงอิหยังมาลองกองแกง นั่น เห็นบ่ ลุกเลยเห็นบ่ พอเราเอา <laughs> เอากล้องหันไปทางอื่น สิเป็นจั่งซี้ค่ะ หนาวบ่โด่ มื้อแลงนี่อำเภอหนองหงส์นะคะ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เอฟ ซี ที่อยู่ทางพู้น เตรียมพร้อมค่ะ ไปปูสาดเด้อค่ะ เอาผ้าห่ม เตรียมผ้าห่มหนาหนาไปนำ ใส่หมวกไหมพรมพร้อม เตรียมพร้อมไว้ค่ะ ไคแหน่อยู่ที่แดดออกค่ะ มื้อนี้มีแดด ดีค่ะ มีแดด แดดออกก็เฮ็ดให้ เอ่อ อุ่นขึ้นนะคะ อุณหภูมิอุ่นขึ้น ก็พอสิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ค่ะ ทีมช่าง เอ่อ เฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็กำลังลงมือค่ะ ชุดของเจ๊จำปีนะคะ กำลังเริ่มงานค่ะ ความคืบหน้าก็เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวป้านางสิลงคลิปให้เบิ่ง นอน นอนอยู่กับตูลูเมื่อกี้เนี่ย เป็นไผรู้บ่คะ อยู่ในแคร่ ห่มผ้าห่มพ่อเพิ่นค่ะ พ่อเอก พ่อเอกไปนอนห่มผ้าห่มพ่อเพิ่น <laughs> มันหนาวค่ะ บ่มีบ่อนนอนค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านน้องนะคะ ที่เมื่อเช้าก็ถ่ายตรงนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้มันเริ่มสายแล้ว เบิ่ง เบิ่งเมฆค่ะ ให้เบิ่งเมฆว่ามันสวยแบบแปลกๆค่ะ เหมือนมีเส้นกั้นนะคะ สองสีนะคะ เห็นไหมคะ สวย อ่ะ มันคือแบบไหน มันคือเป็นเส้นกั้นแบบนั้นนะคะ เห็นไหมคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางนำด้วยค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นี่หนาว หนาวเติบ ตกเช้าเย็น แค่อยู่ที่แดดออก ตอนนี้แดดออก ผิงแดดเลยค่ะ อันเจ๊จำปีนั่งก่อไฟผิงนะคะ นั่งคุมงาน อันนั่งผิงไฟไปนำค่ะ เจ๊จำปี เดี๋ยวป้านางสิลงความคืบหน้าการสร้างห้องน้ำให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ มื้อนี้อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทีมงานรถตู้ต้องไปบุรีรัมย์ค่ะวันเนี้ย พบพ้อกัน คอมเมนต์เข้ามาค่ะ ป้านางจะตอบคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจทีมหลังบ้านนำค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คือบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ สวัสดีค่ะ